ดูครับ ยกอีก
ขึ้นอีกหน่อยครับ
<laughs> วันนี้เรามา body นะครับ ดูครับ2 3 4 5 คนนะครับ ขึ้นได้สบาย <laughs> จิมนี่ นี่เรียบร้อยครับ นี่ครับอะไหล่จิมนี่นะครับ เดี๋ยวช่างเล่จะจัดการให้เรียบร้อยครับ พวงมาลัยญี่ปุ่นนะครับ สั่งมาครับ 2,000 ครับนี่
นิววันเสาร์ก็มาเด้อ
นี่พวงมาลัยเดิมครับ
ไปไล่
คอนโซลหน้าครับยังสวยอยู่ครับ
เอารถโฟเรามาเยอะ ทำลายทำอะไรสวนให้บ้านไปดู
ตอนนี้ช่างเล่ก็กำลังประกอบผ้าเบรกนะครับ
ยังเหมือนเดิม
ตอนนี้กำลังเตรียมการนะครับ จะเอากระดองใส่นะครับ
นานครับไม่เคยรอนะครับ
ช่างคอสเอารอบบอกมาเนี่ย
ตอนนี้ช่างก็กำลังประกอบผ้าเบรกนะครับ นี่ครับ ผ้าเบรกหลังเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ลูกสูบหลังเปลี่ยนใหม่หมด ข้างหน้าเปลี่ยนดิสเบรกใหม่หมด กระบาดพวกนี้ช่างเล่จัดการเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ ทั้งคัน 1 2 3 4 5 6 ตัวเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ บิ้วทั้งคันครับ เจ็บแต่จบครับ ครับบิวตัวนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้ ช่างเล่สั่งมาใหม่แล้วครับ ช่วงล่างคันนี้เป็น โอนแมนอีมูนะครับ
มันจะนุ่มสมชื่อไหม
เกือบ 30,000 นะครับ เฉพาะช่วงล่าง โช้คโอนแมนเขาบอกว่าสุดเดี๋ยวรู้กันครับ
ตกหลุมหนองวัวลำโพสักหน่อย
ทำเสร็จหมดแล้วเดี๋ยว เราลองให้ชมอีกทีหนึ่งว่ามันนิ่มสมชื่อไหม ท่อไอเสียก็จัดเป็นท่อ header นะครับ ใส่ท่อ header เดี๋ยวเราจะไปเดินไปดู body กันนะครับ นี่นะครับ body สีตัวนี้เป็นสีรองพื้นนะครับ สีจริงก็จะประมาณ มันเป็นเขียวออกเงาๆนะครับ ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้แค่เป็นรองพื้น เดี๋ยวเราจะเอายกกระดองไปใส่ตัว ช่วงล่างมันก่อนนะครับ เราถึงจะไปทำสี เพราะว่าตอนช่างเล่ประกอบนี่จะได้ไม่เป็นริ้วรอยครับ ช่างจะได้ไม่ต้องมาเก็บ หลายๆครั้ง นี่ครับ เดี๋ยวรอชมตอนเอาลงนะครับ เตรียมการนะครับ อ๋อเรา body เข้าไปก่อนเนาะไปยกรอยก่อนเนาะอ๋อ
ครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมยกลอยขึ้นแล้วก็ถอยแท็กซี่เข้า
ครับ อ๋อครับครับ
หาลอกครับ เดี๋ยวนิ้วจับ
เดี๋ยวนะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง
แป๊บนึง ใช้สองตัว
เดี๋ยวเราจะใช้ขาลอกยก body ขึ้นก่อนนะครับ
เอาขายไงมั้งขายไง
มา มาเลย เบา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 เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ไปเลยป่ะครับไป
พ้นนะมา
มาเลยพ้น
เลยครับไป
นี่ครับ
อีก ไปอีก
เดี๋ยวจะยก body ขึ้นนะครับ
อย่างนั้นมันอยู่ตลอดหรอก
เราจะขึ้นใช้ลอกข้างหน้าหลังนะครับ
เด่นที่อย่างขังเด่น
เดี๋ยวเด้อมันจะเอียงไปทางนู้นเนาะ
ลอกตัวก็ตรง ลอกตัวต้องพยายามมาใส่เอาลงลง ลงลง
เราจะ
ซ้าย
ยกให้ลอยก่อนนะครับเราจะเอารถสไลด์ออก
ว่าขยับว่าขยับตะขอ เออนั่นแหละพอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาแล้ว
ตอนนี้เราก็ยกลอยไว้นะครับ
พอที่เบิ้งว่าข้างล่าง
เดี๋ยวเอาช่วงล่างเข้ามา เช็คดูลูกยางมันเนาะมันอยู่
ครับเหลือสองตัวติดมาสองตัวแล้วอยู่นี่มีอีกตัวหนึ่ง ต้องหาอีกหนึ่งสอง
อยู่บ้านผมตัวหนึ่ง
อยู่กับพี่ใหญ่ตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ หนึ่งสอง ที่ช่างไม่มีกี่ตัว
ตัวเดียว
สองมันเป็นวะทั้งเนี่ย
สองตัว
ดูลูกยาง
มัน หาลูกยางมันไป อยู่รถแท็กซี่ไปหรอ
นี่นะครับสีจริงจะเป็นประมาณตัวนี้ จะยกช่วงล่างเข้านะครับ
กี่โมงแล้วพี่
มาวัดมา
นี่ครับ
แต่พวงมา แทงทางรุ่นแบบ
ตรงไปก่อนตรงไปก่อน
เข้าไปแล้ว
ใส่เขาใส่เขาใส่อีกใส่อีกมันมาถึงเออนั่นแหละไปไกลๆคุณอ่ะ
ประกอบล่างนะครับ
เออ เอาขึ้นขึ้นขึ้นหมดเลยขึ้นหมด ละได้หลาย
หน้าใหม่
เอาเดินหน้ามา
ดูครับ
เอาอย่าทำสักสามรอบนะครับแบบนี้เอาเรื่องเอาชัย
สอบไปขับขี่ประพันธ์นะ
นี่เรื่องขนาดเนี่ยแหละมันเป็นจิมใช่ไหมครับ เองเนี่ย
ประกอบล่างนะครับ นี
มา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 
่
มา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 อีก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 พอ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 
ข้อ
เดี๋ยวนะ
อันนี้น่าจะเกินปะ นี่ประมาณ
อ่ะเบนอยู่ข้างหน้า เบนอยู่ข้างหน้าเอาลงคอนอยู่ข้างหลัง
นี่ครับเราก็จะค่อยๆหย่อนลอกลงไปนะครับ
ใจเย็นๆ
ใจเย็นเดี๋ยวดูหลายๆหลายๆอันนั้น
ลงเลยปะ มาลงมาอีกลงมาอีก
เนี่ยมาจับไอ้ท่อไอ้เนี่ยท่อถังน้ำมัน เนี่ยวางเนี่ย
เย็นลงกันเย็น
หย่อนลงเลยครับ
เดี๋ยว เอาลงก่อน
เดี๋ยว ใจเย็น
เอาก่อนมาก่อน มาก่อน
เราจะโยกใส่เบ้านะมันมีเบ้านะครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มาไม่ได้แต่ว่าหัว
โยกตรงไหนครับเดี๋ยวโยก
เนี่ย
มันต้องดึงหน้ามาฝั่ง
ดึงหน้ามาฝั่งเราอ่ะ
ประตูปิดเข้ามานะผม
นี่
โอ้ จับโยกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวดูรูก่อน
เดี๋ยวเด้อ
ปิดแล้วเนาะประตูเลย
ปิดแล้ว
มาตาม
คอนลงครับ ข้างหน้าลง
เอาข้างหน้าลงก่อนเอา
หน้าลงข้างหน้าลงหลังลง
หลังลง
มาเรื่อยๆเรื่อยๆพร้อมกันเลย วางลงเลยครับเดี๋ยวดูก่อนแหนบมันพอดีไหม อ่ะขนเลยเบียนขนออกครับขนออกครับ
เรียบร้อยครับ
ยอดเลย
เดี๋ยวทีนี้พวกยางรองเดี๋ยวผมจะ งัดค่อยใส่ทีละตัวละตัวครับ
บ่อยาก พวกนั้นเนาะ แม่น
เดี๋ยวผมมาให้หน่อยตัวนึง
ครับ
นี่เรียบร้อย
ไปวัด